วันนี้สาวอิ๋วมารายงานตัวค่ะ พาเพื่อนมาเที่ยวชลบุรีบางแสนไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ ขับจากกรุงเทพประมาณ 124 กิโลเองจันเพื่อนจ๋าไปเรื่อยๆเอื่อยๆใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงบวกลบ เราก็มาถึงอ่างศิลาแล้วค่ะเลาะไปเรื่อยๆ ตามชายทะเลเลยเพื่อนๆจ๋าเราจะเจอร้านค้าน้อยใหญ่เยอะมากๆค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในบางแสนเพื่อนจ๋าสาวอยู่แนะนำเพื่อนๆนะคะ แวะซื้อของกินที่นี่ได้เลยค่ะ ตรงข้ามอ่างศิลานะคะ จะมีตลาดของชาวประมงค่ะเพื่อนจ๋าของกินเยอะมากๆค่ะ สดมากๆด้วยราคาไม่แพงนะคะ รอบนี้สาวอยู่ไม่ได้แวะค่ะ จุดหมายของสาวอยู่คือร้านไก่ย่างค่ะ ซึ่งตอนนี้กำลังหาอยู่ค่ะ ว่าอยู่ที่ไหน รอดูร้านแล้วร้านเหล้าก็ไม่ใช่ค่ะ ร้านนี้ก็ไม่ใช่ และแล้วเราก็เจอร้านไก่ย่างในตำนานของเราจ้า เพราะว่ามาทุกครั้งซื้อทุกครั้งเพื่อนจ๋าบอกเลยว่าเขาทำอร่อยมากๆ แต่แอบเสียใจนะคะเพื่อนจ๋าเพราะว่าพอได้เข้าไปซื้อรอบนี้คุยกับเจ้าของร้านบอกว่าหลังปีใหม่จะต้องกลับไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วสาวอยู่ก็แอบเสียใจอยู่นิดนึงนะคะ เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านที่สาวอยู่มากินประจำค่ะ อร่อยมากๆ ไว้ค่อยหาร้านอร่อยๆมาให้ดูอีกทีนึงนะคะ จุดหมายต่อไปของสาวอิ๋วคือร้านยำค่ะ ร้านยำที่สาวอิ๋วมาทีไรก็พลาดไม่ได้เช่นเดียวกันก็คือยำแม่ริ้วค่ะ ขับเลียบชายฝั่งไปเรื่อยๆเลยค่ะถึงแล้วร้านประจำยำแม่ริ้วค่ะ มาทีไรห้ามพลาดค่ะ ร้านเด็ดร้านดังค่ะ
เป็นร้านริมถนนนะ อยู่ตรงหัวโค้ง หาดบางแสนพอดี อยู่หน้าโรงแรม S2 Hotel แม่ริ้วเจ้าเก่า
วันนี้สายุสั่งยำไข่รวมค่ะ เดี๋ยวรอแม่ค้าเขาทำแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งสบายๆกันค่ะ เพื่อนๆจ๋าสังเกตดูจ้าที่เขาใส่เข้าไปนั้นคือไข่ปูนะจ๊ะไข่ปูล้วนๆจ้าบอกเลยว่าจุกๆเพื่อนๆจ๋า ปรุงเสร็จแล้วคลุกๆคลุกๆค่ะ ตอนนี้คือกลิ่นโชยเตะจมูกมากๆเพื่อนๆจ๋าบอกเลยว่าแซ่บมากร้านนี้ แต่ว่าราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ เพื่อนๆที่มาดูเมนูดูราคาให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนตัดสินใจซื้อจ้า ไปไปให้ได้ของที่ต้องการเราก็ต้องไปหาเตียงค่ะ ตอนนี้หาเตียงที่แบบเหมาะๆค่ะ ได้เตียงแล้วก็นั่งกันเลยค่ะชิวๆสี่คนพ่อแม่ลูกค่ะวันนี้ไม่ได้มีเพื่อนฝูงแต่อย่างใดวันนี้ไปแบบ family จริง ๆ ค่ะ ได้ของที่เราชอบครบทุกคนค่ะ อยากทานอะไรวันนี้ตามใจทุกคนค่ะ มาค่ะ นี่คือของโปรดของลูกชายและลูกสาวค่ะ เราไม่ได้ไปสั่งที่ตลาดของชาวประมงค่ะ เพราะว่าวันนี้เราทานกันแค่ 4 คนค่ะ ชามนี้นะคะ 650 บาทค่ะ อย่างละครึ่งกิโลค่ะ ลูกๆ บอกอยากทานก็จัดให้ค่ะ หลังจากนั้นท้องอิ่มก็ไปเล่นน้ำทะเลได้เลย วันนี้มีแต่ลูกสาวเล่นค่ะ ลูกชายขอบายไม่เล่นค่ะ นอนดูการ์ตูนชิวๆที่เตียงผ้าใบค่ะสาวอิ๋วลืมบอกไปค่ะ เตียงผ้าใบเตียงละ 50 บาทค่ะสาวอิ๋วมา 4 คนก็ 200ค่ะเพื่อนจ๋า บรรยากาศลมเย็นๆ สบายๆ กันเพื่อนจ้า เด็กๆ ชอบมากๆ ค่ะ โดยเฉพาะลูกสาวสาวอิ๋วเอง แต่วันนี้เล่นไม่นานค่ะ เพราะว่าเขาบอกไม่มีเพื่อนค่ะ ไปค่ะ ไปดูวิวตอนพระอาทิตย์กำลังจะตกค่ะ นี่เลยเพื่อนๆ จ๋าบอกได้เลยว่าใครที่มาที่นี่นะคะ ฟินมากๆ ช่วงนี้น้ำสวยมากๆ พระอาทิตย์สวยมากๆ ค่ะเพื่อนๆ ใครที่อยู่ไม่ไกลนะคะ มาได้เลยนี่ขนาดลูกชายนะคะไม่ค่อยอยากจะมาเลยค่ะ แต่แอคท่าน่าดูเลยเพื่อนจ๋าบรรยากาศดีมากๆ อันนี้ภาพหมู่ค่ะ ภาพครอบครัวของสาวอิวเองค่ะ ต้องมีค่ะ ไม่มีไม่ได้ แล้วนี่บรรยากาศลมทะเลกำลังแบบสบายๆเลยเพื่อนๆจ๋าน้ำทะเลสวยมากๆ บอกได้ว่าวันนี้มาคุ้มมากๆ คุ้มจริงๆ เพราะว่าอากาศดี ลมดี แล้วก็ที่สำคัญน้ำใสมากๆ ตรงนี้เป็นแหลมแท่นเก่าเพื่อนๆจ๋าแต่ว่าตอนนี้ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงทุบออกนะคะ แต่ยังคงฐานเอาไว้ไม่แน่ใจว่าอนาคตจะมีการก่อสร้างอะไรขึ้นมาอีกหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่ตกปลาไปเรียบร้อยแล้ว ระหว่างทางขากลับเจออุบัติเหตุระมัดระวังด้วยนะคะ ขากลับอย่าลืมซื้อของฝากไปฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ อยู่ฝั่งซ้ายมือของเรานั่นแหละค่ะ แนะนำเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใครที่ไม่รีบนะคะสาวอิ๋วอยากให้เพื่อนๆนะคะ เลียบชายฝั่งไปตรงสะพานชลมารควิถีค่ะ บอกเลยว่าวิวดีวิวสวย แล้วก็มีของกินเพียบไปนะ เดี๋ยวจะหาว่าสาวอิ๋วไม่เตือน